ที่บ้านย่าย่านะคะ ทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไว้ใช้ เองในสวนนะคะ ไว้กับใช้กับต้นไม้ ดอกไม้ไม้ดอกไม้ประดับ และก็ส่วนหนึ่งก็จำหน่ายที่หน้าบ้านค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง จะช่วยปรับสภาพดินนะคะทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ย เขียวชอุ่ม ก็เดี๋ยววันนี้ก็ จะมาทำไว้อีกค่ะ เพราะจะหมดแล้วเมื่อกี้เนี่ยขวดนี้ขวดพวกนี้นะคะย่าย่าก็ถ่ายใส่ขวดเล็กแล้วนะคะ นี่เป็นขวดเปล่าแล้ว ขวดเปล่าที่เราไม่ต้องล้างนะคะ เราใส่น้ำลงไปได้เลยนะคะ ย่าย่าจะทำแบบมีหัวเชื้อและไม่มีหัวเชื้อนะคะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
ย่าย่า Channel น้ำที่ย่าย่าใส่ไว้5วันนะคะ เป็นสีเขียว เหมือนกับเป็นคลอโรฟิลของพืชนะคะ คลอโรฟิลคืออะไร คลอโรฟิลจะทำหน้าที่เป็นโมเลกุลนะคะ เป็นโมเลกุลรับพลังงานจากแสงอาทิตย์นะคะ และนำพลังงานดังกล่าวไปใช้ในการสร้างพลังงานเคมีโดยกระบวนการสังเคราะห์แสงของตัวพืชนะคะ แต่น้ำที่รองจากก๊อกนี้เป็นน้ำบาดาลนะคะขบวนการของน้ำบาดาลมันผ่านการกรองขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ ย่าย่าคิดว่าอันนี้คือเป็นคราบจากสายยางนะคะ จากสายยางของเราที่เราใช้มานานแล้วนะคะ วันนี้ก็ลองใส่น้ำบาดาลใหม่นะคะ โดยไม่ต้องพักค้างคืน นะคะ ใส่แล้วก็เดี๋ยวทำเลย วันนี้ย่าย่าจะมาทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ แบบหัวเชื้อและไม่มีหัวเชื้อนะคะ ทำไปพร้อมๆกันทั้งสองแบบ ของที่ใช้นะคะ ใช้ไข่ไก่6ฟอง ผงชูรส 6 ช้อน น้ำปลา 6 ช้อน กะปินะคะ กะปิ4ก้อนค่ะเพราะ นะคะ วันนี้ย่าย่าจะใช้การปั่นเพราะใส่ไข่เยอะนะคะ ถ้าคนอยู่บางทีเขาละลายช้านะคะ แล้วเขาจะไม่ค่อยเป็นเนื้อเดียวกัน เพราะฉะนั้นจะใช้การปั่นจะเร็วกว่าค่ะ ตอกไข่ลงไปใน ไข่6ฟองนะคะ ชูรสก็6ช้อนนะคะ 1 2 3 4 5 6น้ำปลา6ช้อนนะคะ น้ำปลานี้ไว้ใช้สำหรับทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอย่างเดียวนะคะ ไม่ได้ใช้ในบ้านนะคะ แยกขวดกัน 1 2 3 4 5นับดังๆกันลืมค่ะโอ้ คนทำลืมเองนะคะ กะปิ4 ก้อนนะคะ กะปิเนี่ยมาจากในครัวนะคะ เดี๋ยวยาย่าจะใส่เปลือกไข่ลงไปด้วยนะคะ เปลือกไข่จะมีธาตุเหล็กนะคะเปลือกไข่จะทำให้ ใบพืชนี่แข็งแรงนะคะ ต้นพืชก็โตไวนะคะ เราบี้บี้สักหน่อยหนึ่งนะคะเครื่องปั่นจะได้ไม่ต้องทำงานหนัก เติมน้ำไปนิดนึงนะคะเพราะใส่กะปิเมื่อกี้กะปิยังไม่ได้ละลายน้ำนะคะ ที่ต่างว่ากะปิไปละลายน้ำอยู่ในโถนี้นะคะก็เติมน้ำเข้าไปนิดนึง โถนี้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ดูซิว่าเปลือกไข่ละลายดียัง ในกะละมังเหลืองนี้นะคะ จะทำขวดที่ ทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ไม่มีเชื้อนะคะไม่มีหัวเชื้อนะคะ ในกะละมังเหลืองจะไม่มีหัวเชื้อส่วนในขวดนี้อาจจะมีหัวเชื้อนะคะแต่ว่านี่ยังไม่ใส่หัวเชื้อนะคะเป็น คราบเก่าของน้ำที่เราเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงออกไปหมดแล้วนะคะเป็นคราบเก่ายังไม่ใส่หัวเชื้อเดี๋ยวจะใส่หัวเชื้อนะคะ เนี่ยเป็นคราบเก่านะคะ เดี๋ยวทำไปพร้อมๆกันเลยทั้งสองแบบนะคะ ยาย่าจะใส่ อาหารจุลินทรีย์นะคะ ขวดละ2ช้อนนะคะ ขวดหนึ่งที่ทำวันนี้ 1.5 ลิตรนะคะ ใส่ ลงไปประเภทที่ไม่มีหัวเชื้อก่อนนะคะ ไม่สับสนหรอกค่ะเพราะใส่กะละมังเหลืองไว้แล้ว ขวดที่ไม่มีหัวเชื้อนะคะ เราปั่นเจนว่า อาหารทุกอย่างนะคะเข้ากันดีมาก ทั้งไข่แดงไข่ขาวนะคะส่วนผสมทั้งหลายเข้ากันดีมาก ทางนี้ทำ5 ขวดก่อนนะคะเสร็จแล้วเราก็เขย่า นะคะ เขย่าให้เข้ากันนะคะ ปิดฝา แล้วก็เขย่าให้อาหารเนี่ยไปผสมกับน้ำนะคะแล้วเปิดฝาคลายอากาศออก จะเห็นว่าอาหารจุลินทรีย์แรกใส่ไปนี้นะคะ เป็นสีขาวขุ่นนะคะ เราเขย่าเพื่อให้ เขาผสมกันได้ดีกับน้ำนะคะ ทีนี้ย่าย่าจะมาทำด้านที่เป็นผสมหัวเชื้อนะคะ ใส่ อาหารจุลินทรีย์2ช้อนเหมือนกัน ทำ5ขวดก่อนเหมือนกันนะคะ ทีนี้เราก็หัวเชื้อมานะคะ ปิดฝานะคะ แล้วก็เขย่า แล้วเปิดฝาคลายอากาศออก ขวดใช้ซ้ำมาหลายครั้งแล้วนะคะ ขวดใช้ซ้ำมาหลายครั้งที่ก้นเขาจะ อาจจะป่องออกมา พอย่าย่าใช้หมดก็เอาขวดมาใช้ซ้ำอีก อาจจะทำเช่นนี้ไปจนหมดทั้งสองนะคะ ทั้งทำแบบที่มีหัวเชื้อและไม่มีหัวเชื้อนะคะ เดี๋ยวย่าย่าจะทำต่อให้หมดเลยนะคะ ตั้งแต่วันแรกเลยนะคะ ได้ทุนมาไม่เหมือนกัน นะคะ ฝั่งนี้ ไม่ได้ผสมหัวเชื้อนะคะ ฝั่งนี้ผสมหัวเชื้อ แล้วก็เป็นขวดเก่า ขวดเก่าก็มีคราบอยู่แล้วด้วยนะคะ แต่ว่าพอผสมหัวเชื้อปั๊บเขาก็จะเป็นน้ำสีแดงนะคะ เหมือนกับว่าสองประเภทนี้ได้ทุนมาไม่เหมือนกัน นะคะ เดี๋ยวดูต่อไปนะคะ ดูต่อไปอีกหลายๆวันว่าเขาจะมีความเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของย่าย่าที่ไม่มีหัวเชื้อนะคะ ผ่านมา 25 วันแล้วค่ะ นะคะเขาก็ยังมีความเขียวปนแดงอยู่ ก็ต้องให้เวลาเขานะคะ เพราะย่าย่าเคยทำแล้วนะคะ แบบนี้ต้องใช้เวลามากขึ้นกว่าเดิม แต่ยังไงก็แดงนะคะ วันนี้ย่าย่าทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงทั้งสองประเภทให้ดูนะคะ ทั้งแบบที่ไม่มีหัวเชื้อ และแบบที่มีหัวเชื้อ แบบที่มีหัวเชื้อก็เป็นเร็วอยู่แล้ว เพราะเราใส่หัวเชื้อไปให้เขานะคะ แต่แบบที่ไม่มีหัวเชื้อก็เป็นช้านะคะ แต่ใช้ประโยชน์ได้ทั้งสองแบบ ถ้าเพื่อนๆทำแบบไม่มีหัวเชื้อในครั้งแรกก็จะเย็นๆนะคะในครั้งต่อไปเราก็จะมีหัวเชื้อไว้ใช้เอง ทำไมต้องทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมีประโยชน์มากมายนะคะ เช่นช่วยแก้ดินเสีย ดินเสียก็คือดินที่แห้ง แข็งกระด้างรดน้ำไปก็หาย ดินไม่สามารถดูดซับน้ำไว้ได้นะคะ ถ้าเราใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง จะทำให้ดินนี้ชุ่มนะคะ มีความชุ่มชื้น และทำให้พืชแตกรากฝอยดีขึ้น พืชแตกรากฝอยดีขึ้นก็เพิ่มผลผลิต ทำให้ต้นพืชโตเร็ว ต้นพืชแข็งแรง เมื่อพืชแข็งแรง พืชก็จะต้านทานโรคต่างๆ และต้านทานพวกแมลงต่างๆนะคะ ที่จะมาทำลายพืชผลผลิตของเรานะคะ ถ้าเราใช้กับสัตว์น้ำก็ทำให้สัตว์น้ำโตไว เนื้อดีนะคะ และก็บำบัดน้ำเสียได้ด้วยนะคะ ถ้าบริเวณบ้านของเรามีกลิ่น เช่นเราเลี้ยงสัตว์เลี้ยงแล้วมันมีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์นะคะ เอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปราดรด กลิ่นนั้นก็จะหายไปค่ะ ก็มีประโยชน์อีกมากมายนะคะ ข้อจำกัดอย่างเดียวที่เราทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ หรือว่าข้อห้าม เวลาทำอย่านำไปตากแดดจัดนะคะ ถ้าตากแดดจัดเหมือนเราตากผ้า อย่างนี้ไม่ได้นะคะ เชื้อที่อยู่ในขวดจะตายนะคะ เพราะตากแดดทั่วไปหรือตากแดดใต้ต้นไม้ หรือที่แดดส่องถึงนะคะ รับรองไม่ผิดหวังเลยค่ะ คลิปหน้าย่าย่าจะ นำเสนอการนำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปใช้นะคะ ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามชมคลิปย่าย่า สวัสดีค่ะ